คือพี่ว่า คิดอีกมุมนึงนะแบบทำไมเขมรแบบ คิดได้อย่างนี้อ่ะคือจะเล่จะเหลี่ยมอะไรก็ตามอ่ะคือแบบโหคือพี่อะมานั่งคิดเลยเห็นใจทหารไทยอ่ะเจอแบบคนแบบนี้แบบนี้อ่ะมันความเป็นสุภาพบุรุษเราอ่ะเราต้องละไว้บ้างนะคือตัดสินใจยากนะเพราะว่าถ้าเราให้เขมรยึดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลต่อเส้นเขตแดนอีกเดี๋ยวก็ลากไปจุดอื่นก็ลากกินแดนเราอีกเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหพี่เนี่ยอยากให้ทางคนที่เขาเก่งๆด้านการทูตด้านกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ฝ่ายทหารที่มีประสบการณ์ในพื้นที่แล้วก็ทำงานกับเขมรมายาวนานเนี่ย นั่งคุยกันวงเล็กๆเลยคือถ้ายกตัวอย่างนะ เหมือนไทยกับเมียนมาพี่ก็ลงพื้นที่สมัยก่อนภาคเหนือเนี่ย คือก็อยู่ก็อ้างสิทธิ์ทับกันเลยแต่วิธีการคือเขาก็อยู่ด้วยกันเตะตะกร้อนอนด้วยกันฐานอยู่ติดกันอย่างนี้เลยมีสนามตะกร้อสนามวอลเลย์กั้นแค่นั้นก็อยู่กันด้วยดีแต่เพียงแต่ว่าระหว่างทหารไทยกับทหารเมียนมากับทหารไทยกัมพูชาเนี่ยมันไม่เหมือนกันคือเมียนมาเนี่ยเรายังไม่มีความรู้สึกว่าเราวางใจเขามากกว่า แต่พอทหารกัมพูชาเนี่ยทหารไทยทุกคนรู้เลยว่าวันหนึ่งต้องรบกันอีก เพราะว่าเขาก็รู้ว่า hidden agenda ที่ฝั่งผู้นำเขาวางแผนไว้เนี่ยมันมีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำให้ทหารก็คิดนะว่าทำยังไงที่หนึ่ง เรื่องดินแดนที่เราโดนล้ำ ถ้าทหารเขมรพี่ว่าคือถ้าเขมรเนี่ยยอมที่จะถอยนะ ถอยออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณเราเลยเนี่ย100 กว่าเมตร200 เมตรเนี่ยถอยออกไปอย่างที่ผบ.ทบ.เสนอเนี่ยถอยออกไปเลยแล้ว จริงๆอ่ะถ้าพูดนะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเขมรนะแต่พื้นที่ตรงสามเหลี่ยมมรกตอ่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเคยรบกันสู้กันวางกับระเบิดอะไรมากันเนี่ยมันเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ แต่ถามว่าเขมรบอกว่าเป็นของเขาเนี่ยคือถ้าเขาล้ำเข้ามาอยู่ตรงนั้นน่ะพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนน่ะเราจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่าอ่ะก็อยู่กันไปก่อนรอก็คืออยู่ไปแล้วรอเจรจาแต่ไอ้ตรงประเทศไทยเนี่ยคุณต้องถอยก่อนนะที่มันเป็นเขตแดนชัดเจนว่าเป็นของประเทศไทยอ่ะคุณต้องถอยก่อนนะ ซึ่งพี่ก็หวั่นใจว่าถ้าเขมรยอมเนี่ย คือก็คือหมายถึงยอมหมายถึงว่ายอมออกจากประเทศไทยแต่ก็คือได้สิทธิ์ในการยึดพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนตรงนั้นหมด คือดูแล้วมันไม่มีประตูที่มันจะเจอพบกันครึ่งทางเลยนะ คือถ้าเราเสนอไปแบบนั้นเนี่ยถอย200 เมตรคือผบ.ทบ.เนี่ยเสนอถอยไปแล้วแต่ว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ถอย เพราะว่าเขาจะยึดหมดตรงนี้ แต่ถ้าเขายอมถอยก็คือ เขาก็จะยึดตรงนี้โดยชอบธรรมไปเลยว่าอ่ะก็คุยกันแล้วนี่ฉันถอยตรงนี้ให้แล้วนะตรงนี้ฉันยึดหมด คือมันก็เป็นอะไรที่มันก็ตัดสินใจยากนะเพราะว่าถ้าเราให้เขมรยึดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลต่อเส้นเขตแดนอีกเดี๋ยวก็ลากไปจุดอื่นก็ลากกินแดนเราอีกเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหพี่เนี่ยอยากให้ทางคนที่เขาเก่งๆด้านการทูตด้านกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ฝ่ายทหารที่มีประสบการณ์ในพื้นที่แล้วก็ทำงานกับเขมรมายาวนานเนี่ย นั่งคุยกันวงเล็กๆเลย หาทางออกแล้วก็เอาที่มันเท่าทันเขมรน่ะคือต้องไม่ต้องไปสุภาพบุรุษมากแต่ว่าต้องเท่าทันคือเราไม่ได้กะจะรุกรานหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้งแต่จะทำยังไงที่แบบเราอ่ะไม่เสียศักดิ์ศรีเราไม่เสียอธิปไตย เนี่ยแหละก็คิดอยู่แต่จนตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยอืม
ค่ะ อย่างที่พี่เล็กบอกว่าใน2สัปดาห์ที่จะถึงนี้จะมีการประชุม JBC เพื่อนำประเด็นต่างๆเข้าสู่การพิจารณา
อืม
ซึ่งตรงนี้มันมีการออกแถลงการณ์ของกัมพูชาออกมาว่าจะมีการบรรจุทั้งเรื่องของปราสาทตาเหมือนธมปราสาทตาเหมือนโต๊ดปราสาทตาควาย
อืม
แล้วก็พื้นที่มุมไบซึ่งก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตใช่ค่ะ
อืม ช่องบกอืมอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ค่ะจะมีการนำเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ ตรงนี้พี่เล็กมองว่ามันมีนัยยะอะไรที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้บ้างคะ
อืม คืออันเนี้ยคือไม่ใช่เรื่องเกินคาดเลยเพราะว่าพี่ติดตาม สมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยมานานแล้ว ก็เคยเจอเคยคุยกันด้วย แล้วอ่ะอยู่ๆก็แบบเฮ้ยโอ้โหแถลงคือเขาอ่ะเพิ่งไปญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็กลับมาพอกลับมาปุ๊บอ่ะสวมเครื่องแบบแล้วก็เรียกผบ.ฝ่ายทหารมานั่งประชุมฝ่าย JBC ของเขามานั่งประชุมแล้วก็เขียนในเพจเลย คือไม่แปลกใจแต่แค่คิดว่าโอ้โห นี่แบบทำตามแผนทุกอย่างเลยคืออ่ะ หนึ่งปราสาทตาเมือนธมของเขาซึ่งจริง ฮุนมาเน็ตเนี่ยพูดตั้งแต่เป็นเดือนแล้วว่าเป็นของเขาคือเขาก็เคลมมานานแล้วล่ะอันที่สองปราสาทตาควายซึ่งถ้าเราเอาย้อนก่อนปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ทหารไทยเราอ่ะ ยึดมานานแล้วคือเราถือว่าเป็นพื้นที่ประเทศไทยเราจะเห็นว่า กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นเป็นโบราณวัตถุตั้งแต่2477คือเขมรเนี่ยเอาอะไรมาจะแค่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นปราสาทแล้วชื่อมันออกแนวแนวเขมรคือถ้าเอาตรงเนี้ยเรื่องศิลปวัฒนธรรมนู่นไปยึดนู่นเลยปราสาทบุรีรัมย์อะไรนู่นด้วยคือจะมาเอาแบบเรื่องวัฒนธรรมไม่ได้เพราะว่าในพื้นนี้มันเป็นอาณาจักรขอมสมัยก่อนใช่ไหมมันจะมาบอกว่าเอ้ยเป็นของเขาอ่ะไม่ได้เพราะว่าอยู่ประเทศเราแล้วเราเนี่ยดูแลมาแล้วถ้าเราไปในพื้นที่เราจะรู้เลย คือปราสาทอยู่บนเขาแล้วเขมรน่ะอยู่ข้างล่าง คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเขตเขากับเขตสันปันน้ำอะไรเงี้ยมันก็ชัดเจนว่าอยู่ฝั่งประเทศไทยเขมรอยู่ข้างล่างด้วยซ้ำแต่เขมรเขาก็อ้างแผนที่เขางาน1:200,000มันก็จะลากเว้าขึ้นมาข้างบนเนี่ยแหละก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมรดกบาปของ ไอ้พวกอะไรนะอาณานิคมสมัยก่อนที่ทำไว้ให้กับพวกเราต้องมานั่งทะเลาะกันเพื่อนบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้มีคนเขาบอกว่าเขาจะไม่เรียกเขมรว่าเพื่อนบ้านแล้วเขาให้เรียกว่าคนข้างบ้านประเทศข้างบ้านนะอันนี้มันก็เป็นปัญหาจากเรื่องโซเชียลแต่จะเห็นให้ว่าหนึ่งปราสาทตาเมือนธมเขาเล็งมานานอยู่แล้วอันนี้เรารู้แล้วเราก็จะเห็นว่าแม่ทัพภาค2เนี่ยก็รู้แหละว่าเขมรเนี่ยอาจจะปฏิบัติการใดๆเขาก็เลยต้องไปเยี่ยมแล้วไปกำชับว่าถอยไม่ได้เพราะว่าเป็นของเรากับที่สองปราสาทตาควายอยู่ตรงสุรินทร์ก็ถัดไป ตรงนี้เนี่ยทหารไทยกับทหารเขมรเนี่ย ลากเส้นแบ่งครึ่งอยู่ด้วยกันเลยนะอยู่กันกลางปราสาทเลยเมื่อก่อนพี่ก็ไปนั่งกินข้าวกันเนี่ยกลางปราสาทเนี่ยก็คุยทหารไทยทหารเขมรเมื่อก่อนมันบรรยากาศมันยังอยู่ด้วยกันได้ดีไงแต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่เขมรเขาก็เล็งอยู่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายอันนี้ที่สมเด็จ ที่ฮุนมาเน็ตพูดนะและอีกอันหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมมรกตที่ช่องบกเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะเอา ไปฟ้องศาลโลก จริงๆเนี่ยคำว่า ICJ ศาลโลกเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ ฮุนมาเน็ตเนี่ยโพสต์ใน Facebook แต่ก่อนหน้านี้เขาใช้คำว่า international laws คือเขาพยายามที่จะแบบพูดมาแล้วว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้ international laws คือมันก็เหมือนกับเป็นการบ่งบอกสะท้อนมาแล้วว่าเขาต้องการที่จะเอาขึ้นสู่ศาลโลกแต่ปัญหาก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้รับอำนาจศาลโลกแล้วเราออกจากการเป็นภาคีของศาลโลกแล้วแต่ถามว่า เขมรเนี่ยเขาสามารถพี่ว่าเขาฟ้องฝ่ายเดียวได้นะ เพราะว่าก็เหมือนอย่างทางน้ำอ่ะไอทางทะเลอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นภาคีของกลอสแต่ว่าเราถ้าเรานั่นเราก็ฟ้องได้แต่แค่ว่าต้องการ ให้ชาวโลกรู้เขาต้องการจะฟ้องชาวโลกว่าไทยเป็นผู้รุกรานแล้วก็เป็นผู้รังแกประเทศเล็กๆน่าสงสารอย่างเขาอะไรประมาณเนี้ยคือพี่ว่า คิดอีกมุมนึงนะแบบทำไมเขมรมันแบบ มันคิดได้อย่างนี้อ่ะคือจะเล่จะเหลี่ยมอะไรก็ตามอ่ะคือแบบโหคือพี่มานั่งคิดเลยเห็นใจทหารไทยอ่ะเจอแบบคนแบบนี้แบบนี้อ่ะมันความเป็นสุภาพบุรุษเราอ่ะเราต้องละไว้บ้างนะคือบางอย่างอ่ะเราต้องแบบไม่ยอมอ่ะที่ผ่านมาเราอาจจะยอมเราอาจจะปล่อยไงมันก็เลยเขาก็เลยแบบได้ใจที่พูดนี่ไม่ได้ต้องการให้รบกันนะเพราะว่าเวลาทุกวันเนี้ย พี่ดูโซเชียลเขมรน่ะ เห็นทหารเขมรแล้วก็สงสารนะคือความที่เขาแบบดูแบบบ้านๆดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็สงสารน่ะถ้าวันนึงสู้รบกันแล้วต้องเสียชีวิตเหมือนอย่างฝั่งเราเราก็ไม่อยากให้ฝั่งเราเสียชีวิตอ่ะคือถ้าเจรจากันได้ก็เจรจาแต่อันเนี้ยมันเป็นระดับนโยบายที่แบบลุยมาเลยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่า อยากให้มีทางออกที่ดีแต่ตอนเนี้ยพี่ก็ยังนึกไม่ออกว่ามัน จะไปจบที่จุดไหน